ดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวเกี่ยวกับการอนุญาตให้รถใช้ความเร็วสูงสุดได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสายแรกของภาคอีสานบนถนนมิตรภาพจากปากช่องถึงสีคิ้วเริ่มสิงหาคมนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหาข่าวกันนะครับ นายชิดพลเหล่าอันผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 กรมทางหลวงเปิดเผยว่าได้เตรียมความพร้อมในการใช้อัตราความเร็วสูงสุดไม่เกิน 120 กิโลเมตรตามกฎของกระทรวงคมนาคมจากเดิมได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพตอนบ่อทองถึงมอจบกเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่ 74 ช่วงบ้านบ่อทองตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องและสิ้นสุดที่กิโลเมตรที่ 88 ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นเส้นทางแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานที่นำร่องใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามนโยบายนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและกรมทางหลวงได้ขยายความเร็วระยะที่ 2 รวมทั้งหมด 138 กิโลเมตรภายในเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะครับหลังจากเริ่มต้นคิกออฟ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางหลวงหมายเลข 32 ถนนเอเชียสายบางปะอินพยุหคีรีช่วงหมวดทางหลวงบางปะอินถึงต่างระดับอ่างทองระหว่างกิโลเมตรที่ 4 ถึงกิโลเมตรที่ 50 ระยะทาง 45 กิโลเมตรเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาการนำร่องเส้นทางดังกล่าวนะครับเนื่องจากมีความพร้อมทางกายภาพถนนตามนโยบายการใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีชุมชนอาศัยอยู่ไม่มากเส้นทางมีขนาด 6 ช่องจราจรไปกับ 3 ช่องจราจรติดตั้งกำแพงคอนกรีตหรือแบรีเออร์แบ่งทิศทางจราจรเฉลี่ยอยู่ที่ 50,000 กว่าคันต่อวันในช่วงเวลาปกติและส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์มีผู้ใช้ทางอยู่ที่ 7-8 หมื่นคันต่อวันขณะที่วันหยุดยาวนะครับเช่นปีใหม่และสงกรานต์มีผู้ใช้เส้นทางอยู่ประมาณ 100,000 กว่าคันต่อวันมีจุดกลับรถทางราบ 6 แห่งระยะห่างกันประมาณ 2-3 กิโลโดยแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 จะลงพื้นที่การมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการและลดผลกระทบจากโครงการก่อนทดลองปิดจุดกลับรถเพื่อลดปัญหาการตัดการจราจรและให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับโดยนายชิดพลกล่าวต่อว่าแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 ได้รับงบประมาณกว่า 2 ล้านบาทเพื่อนำมาปรับปรุงกายภาพทางถนนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการปรับผิวถนนไม่ให้มีหลุมบ่อ ตีเส้นจราจรให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเตรียมจัดซื้อจัดจ้างหาผู้ผลิตป้ายจราจร และป้ายเตือนต่างๆ เช่นป้ายใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายเว้นระยะ 2 แถบจากคันหน้า เพื่อติดตั้งป้ายตามจุดที่กำหนดการดำเนินงานทั้งหมดนะครับจะต้องให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2564 เพื่อสอดคล้องกับนโยบายที่จะใช้ความเร็วในเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะครับ จากนั้นเมื่อผู้อำนวยการทางหลวงแผ่นดิน ประกาศใช้ความเร็วในเส้นทางนี้แล้ว จะประเมินร่วมกับสำนักอำนวยความปลอดภัยต่อไป อาทิสถิติการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับช่วงก่อนที่ยังไม่เปิดใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตร กระแสตอบรับจากผู้ใช้เส้นทาง และความปลอดภัย เพื่อนำมาปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไร เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ